หลาย ๆ ครั้งครับที่มันเกิดข้อเปรียบเทียบเกิดขึ้นครับว่าบางทีมมีงบประมาณที่มากกว่า มีเจ้าของทีมที่รวยกว่า แล้วก็มีเงินในการลงทุนมากกว่าทีมอื่น มันก็ไม่พ้นข้อปรามาสประมาณว่ามีเงินขนาดนี้ใครคุมก็ได้แชมป์ไอ้ความยากหรืออุปสรรคของโค้ชที่ได้คุมทีมที่มีเงินเยอะงบประมาณสูงเป็นทีมมหาเศรษฐีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นอกจากแรงกดดันแรงคาดหวังแล้ว มันสามารถตัดสินอนาคตของเขาได้เลยครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด see first ให้กับช่องของเราด้วยครับสำหรับ Main Stand นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของผู้จัดการทีมครับหรือว่าโค้ชในโลกของลูกหนังนี่แหละครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งครับที่มันเกิดข้อเปรียบเทียบเกิดขึ้นครับว่าบางทีมมีงบประมาณที่มากกว่า มีเจ้าของทีมที่รวยกว่า แล้วก็มีเงินในการลงทุนมากกว่าทีมอื่น มันก็ไม่พ้นข้อปรามาสประมาณว่ามีเงินขนาดนี้ใครคุมก็ได้แชมป์ มันถูกพูดถึงในแง่ถึงการความง่ายที่มันเข้ามาครับว่าถ้าคุณมีงบประมาณที่สูงกว่าทีมอื่น คุณเป็นทีมที่ร่ำรวยกว่าทีมอื่น โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มันก็มีมากกว่าทีมอื่น ซึ่งอันนี้เราต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยโค้ชที่คุมในทีมระดับกลางๆ หรือในระดับเล็กๆนะครับ บางทีอาจจะนึกไม่ถึงครับ เพราะสุดท้ายแล้วมีเงินก็ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ เพราะโค้ชในระดับมีงบประมาณพันล้านเนี่ยมันก็เจองานที่มันยากกว่าคนอื่นอยู่ดีครับ วันนี้ลองมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าไอ้คำว่ายากกว่า หรือไอ้คำว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ผมเริ่มแบบนี้ครับที่บอกว่าเรื่องงบประมาณเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ อันนี้คือจริงแท้ 100% เลยครับ ยกตัวอย่างในกรณีของ manchester city ครับ pep guardiola ก็ถูกพูดถึงในแง่นี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตัวเขาก็ยอมรับนะฮะครั้งหนึ่งเป๊ปเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเรามีเงินจำนวนมากที่จะซื้อผู้เล่นสุดแสนมหัศจรรย์ได้ ผมยอมรับว่าเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมไม่ได้เลยครับหากขาดนักเตะที่เก่งกาจเหล่านี้ คล้ายๆว่าถ้าคุณมีเงินมากกว่าทีมอื่นถ้าว่าคุณก็จะมีโอกาสในการแก้ตัวในการแก้ไขมากกว่าทีมอื่น เพราะถ้าลงทุนแล้วมันไม่ work ก็จะมีงบประมาณก้อนใหม่เข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อเติมแต่งเสริมสร้างกันไป เปรียบก็เหมือนแบบมีรถสักคันหนึ่งครับลองเปลี่ยนเครื่องยนต์ลองเปลี่ยนตัวนั้นลองเปลี่ยนอะไรตัวนี้ดูทำไม่ work ก็ลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนดู เพราะคุณมีงบประมาณมากกว่าคนอื่นเขาสามารถทำได้ครับแน่นอนครับว่า manchester city ก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีอีกครั้งกับเคสนี้นับตั้งแต่เป๊ปเข้ามาคุมทีมซิตี้นะครับเขาใช้เงินไปมากกว่า700ล้านปอนด์ครับดึงนักเตะชื่อดังมากมายครับเอาที่เราพอจะนึกชื่อกันออกนะครับริยาดมาเรสอิลคายกุนโดกันโรดรีแบร์โดซินวาเลรอยซาเน่กาเบรียลเชซุสเอเดซอนถ้านับตั้งแต่ในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เป็นต้นมานะครับซิตี้ต้องมีแชมป์ติดมือทุกปีครับยกเว้นแค่ปีแรกครับที่เป๊ปเข้ามาก็คือฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อคุณมีงบประมาณมากกว่าทีมอื่นเท่ากับว่าคุณมีโอกาสมากกว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันควันครับเป๊ปก็เคยเจอปัญหาครับในเรื่องของการเล่นของแนวรับมันเป็นปัญหาใหญ่ที่เขาพยายามจะอุดรอยรั่วมาโดยตลอดกองหลังหลายคนที่ถูกซื้อมาก็ล้มเหลวก็มีเบนจามินเมนดี้ถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอย่างชัดเจนดานิโลฟูลแบ็กชาวแซมบ้าก็ล้มเหลวแต่ก็อย่างที่บอกครับเมื่อมันไม่ work ซิตี้ก็พร้อมที่จะทุ่มงบประมาณเพิ่มเติมให้ pep guardiola นั้นซื้อแนวรับชุดใหม่เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็หาตัวที่มันดีกว่าแพงกว่าจนกระทั่งทีมเจอความสมดุลที่มันถูกต้องยกตัวอย่างเช่นอาริกลาปอกครับ 58.8 ล้านปอนด์คลายวอลเกอร์ครับ 47.4 ล้านปอนด์จูเอากานเซโล 27.4 ล้านปอนด์แล้วก็ตัวอย่างล่าสุดก็คือรูเบน ดิอาสครับ 64 ล้านปอนด์ถูกดึงตัวเข้ามาหลังจากที่โดนเลสเตอร์ถลุงยับเมื่อต้นซีซั่นที่ผ่านมาครับแล้วดิอาสก็กลายเป็นนายใหญ่ในกองหลังของแมนซิตี้ทันทีครับสร้างผลงานได้อย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งกลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาอังกฤษครับนี่คือตัวอย่างที่มันเห็นชัดเจนเลยครับมีการเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่ปี 2016 ครับที่เป๊ปเข้ามาคุมซิตี้นะครับใช้เงินซื้อกองหลังไปแล้วมากกว่า 400 ล้านปอนด์ครับและมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่จะทำให้พวกเขานั้นมีกลุ่มกำลังที่แข็งแกร่งเกินทีมอื่นและกลายเป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของประเทศอังกฤษครับพร้อมกับคว้าแชมป์มากมายครับเอาเฉพาะใน 4 ฤดูกาลหลังสุดครับคว้าไปถึง 8 แชมป์ในรายการของประเทศนะครับพรีเมียร์ลีก 3 สมัยครับ FA คัพ 1 สมัยแล้วก็ลีกคัพอีก 4 สมัยครับนั่นคือตัวอย่างในแง่บวกครับเมื่อคุณมีมากกว่าคนอื่นคุณก็มีโอกาสที่จะแก้ไขปรับปรุงมากกว่าคนอื่นแต่ทางกลับกันครับมันก็ยังมีความยากอยู่ครับและมันก็เป็นความยากที่บางครั้งเราไม่สามารถจะควบคุมมันได้เพราะถึงทุกวันนี้บรรดาทีมมหาเศรษฐีอย่างแมนซิตี้หรือปารีสแซงต์แชร์แมงเองครับของฝรั่งเศสก็ยังไปไม่ถึงจุดสูงสุดนั่นคือการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินมันก็เป็นแค่การสร้างความได้เปรียบครับแต่ทุกสิ่งที่สโมสรบนโลกใบนี้เท่าเทียมกันก็คือเมื่อคุณลงสนามแล้วก็มีแค่11คนเท่ากันไม่ว่าจะเป็นทีมในระดับมหาเศรษฐีหรือว่าทีมรากหญ้าทุกสโมสรย่อมมีนักเตะที่ดีที่สุดครับลงสนามซ้ำๆกันไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนครับว่าปัญหาที่มันตามมาก็คือคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงในเรื่องของการบาดเจ็บได้ pep guardiola เคยพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็เห็นด้วยกับมันนะครับเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทีมเราก็ต้องแข่งขันปีละ4ถ้วยได้พักระหว่างเกมไม่เกิน3วันถ้าคุณจะเป็นแชมป์ทุกรายการแค่ฝีมืออย่างเดียวไม่พอหรอกครับมันต้องมีองค์ประกอบหรือปัจจัยอื่นๆเข้ามาด้วยหรือแม้กระทั่งโชคชะตาและสำคัญก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ถึงจะมีคุณภาพนักเตะที่ดีกว่าครับแต่งานยากของโค้ชพันล้านเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากผู้จัดการทีมในสโมสรระดับรากหญ้าครับนั่นคือต้องรู้จักบริหารจัดการทรัพยากรในทีมให้เป็นครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการบาดเจ็บที่มันจะเกิดขึ้นทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับเพราะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่คุณจะทำให้ทีมนั้นเดินหน้าด้วยศักยภาพเดิมครับถ้าเรามองกัน ตัวจริงกับตัวสำรองถ้าเป็นทีมระดับเล็กนะครับ ทีมระดับครึ่งล่างหรือในระดับแชมเปี้ยนชิพอะไรประมาณนี้ความแตกต่างมันมีน้อยครับเพราะมันก็จะเป็นกลุ่มก้อนของนักเตะที่อยู่ในระดับเกรด C เกรด B ประมาณนั้นครับแต่พอขึ้นมาอยู่ในระดับทีมใหญ่คุณต้องพยายามลดช่องว่างของตัวจริงกับตัวสำรองให้มันมากที่สุดซึ่งบางครั้งบางฤดูกาลมันทำไม่ได้จริงๆครับถ้าเกิดเจอเข้าไปเจ็บที 3-4 คนถ้าเกรดในระดับตัวจริงอาจจะเป็น A บวกครับแต่ตัวสำรองเนี่ยบางคนอาจจะ A แต่บางคนอาจจะถอยลงมาถึง B บวก B หรือ B ลบซึ่งไอ้ช่องว่างตรงนี้ครับมองจากวงนอกเข้ามา มองจากบรรดาทีมเล็กๆทีมกลางๆทีมรากหญ้าเข้ามามันก็ไม่ได้เป็นช่องว่างที่ใหญ่เท่าไหร่หรอกครับเพียงแต่ว่ามันใหญ่เพียงพอที่จะเห็นความแตกต่างของทีมระดับท็อปหรือทีมระดับที่คาดหวังถึงแชมป์ทุกๆปีตรงนี้คือความแตกต่างครับซิตี้ก็เจอปัญหานี้เข้าอย่างจังครับในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ครับบรรดาตัวหลักในแนวรับของพวกเขาเนี่ยเจ็บกันหลายคนมากครับเอเดอร์ซอน อาริกลาป็อก ชาวกานเซโลหรือแม้กระทั่งแนวรุกครับกุนอาเกโร เดบิดซินบาโดนการบาดเจ็บไล่เลี่ยกันเลยครับจนทำให้หลุดวงโคจรในการลุ้นแชมป์หรือเอาตัวอย่างล่าสุดนี้ก็ได้ครับซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลเจอเข้าไปจังๆเลยครับเฟอร์จิล ฟันไดค์พักทั้งฤดูกาลมีหนำซ้ำครับบรรดาตัวเลือกคนอื่นๆครับโจโกเมส โจอามาทิปพักยาวเหมือนกันถ้าว่าเยนคล็อปไม่มีเซนเตอร์ฮาฟชุดใหญ่อยู่ในมือเลยครับแต่ก็ยังกระเสือกกระสนมาถึงอันดับ 3 ของตารางได้สำเร็จครับแต่เรื่องแชมป์นั้นเลิกพูดครับเพราะเจอแบบนี้เข้าไปมันยากมากครับที่มันจะก้าวไปถึงในการลุ้นแชมป์ได้เพราะฉะนั้นโค้ชพันล้านก็เผชิญปัญหาหลายอย่างครับเหมือนกับผู้จัดการทีมในสโมสรทั่วๆไปนั่นแหละครับถึงจะได้เปรียบในช่วงของการลงทุนในตลาดซื้อขายอยากได้ใครก็สามารถจะเจรจาดึงเข้ามาร่วมทีมได้ง่ายกว่าทีมอื่นแต่พอฤดูกาลมันเริ่มแข่งขันจริงขึ้นมาครับมันก็มีปัญหาอย่างอื่นแล้วนะครับที่เข้ามาเป็นอุปสรรคและก็เป็นความยากลำบากไม่ต่างกันเลยครับอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงและมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับของการที่คุณจะอยู่ในทีมที่มีงบประมาณสูงและมีความคาดหวังสูงนั่นคือแรงกดดันครับผิดพลาดเมื่อไหร่โอกาสที่จะตกงานสูงมากครับพวกเขาต้องเจอความกดดันมหาศาลครับกับการใช้เงินไปจำนวนมากเพื่อเป็นการลงทุนซื้อนักเตะทั้งบอร์ดบริหารเองทั้งแฟนบอลเองเพราะยิ่งจ่ายไปมากเท่าไหร่ครับเป้าหมายเดียวที่มันต้องมีก็คือความสำเร็จต้องมีแชมป์ที่มันเป็นรูปธรรมส่วนทีมขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ใช้เงินมากมายในการสร้างทีมผลงานจึงไม่ได้ถูกคาดหวังหรือไม่จำเป็นที่จะต้องไปกดดันถึงเรื่องของความสำเร็จมากมายขนาดนั้นเราจึงเห็นผู้จัดการทีมหลายๆคนครับที่อยู่โยงกับบรรดาทีมกลางๆหรือทีมในระดับถัดลงไปเนี่ยอย่างยาวนานเช่นในยุคของเดวิดมอยส์กับเอเวอร์ตันหรือในบุนเดสลีกาก็จะมีคริสเตียนสไตรค์ครับของไฟรบวกโหที่สร้างทีมกันมานับ10ปีหรือในกันโชเซนาก็อาจจะยกตัวอย่างในกรณีของลาซิโอได้ครับซิโมเน่ อินซากิซึ่งนี้กำลังจะย่างก้าวสำคัญครับที่จะไปคุมอินเตอร์มิลานรอแค่การประกาศอย่างเป็นทางการครับแต่พอเป็นทีมที่เงินถุงเงินถังครับถ้าไม่มีแชมป์ติดมือแล้วก็ ทางออกก็คือมีทางเดียวครับนั่นก็คือโอกาสตกงานสูงมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องเก่งจริงๆเท่านั้นครับถึงจะอยู่ในตำแหน่งได้ทุกๆปีเพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยครับสามารถทำให้คุณถูกเด้งออกจากตำแหน่งได้อย่างง่ายดายครับซีซั่นนี้ถ้าจะเอาแบบรูปธรรมหน่อยก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดครับต้นฤดูกาลเชลซีเทงบประมาณให้เลยครับแต่200กว่าล้านปอนด์ในยุคที่เศรษฐกิจมันฝืดเคืองแบบนี้นะครับแต่เชลซีสามารถลงทุนได้สูงขนาดนี้จิโมแวร์เนอร์คลายฮาร์วัตเบนชีวิลเอาแบบตัวหลักๆก็พอครับแต่ปรากฏว่าผลงานของเชลซีดันค่อยๆดำดิ่งลงเรื่อยๆครับสุดท้ายไปแน่นิ่งอยู่ที่อันดับ 9 ของตารางและก็แน่นอนครับต่อให้แฟรงค์แลมพาร์ดจะเป็นตำนานของสโมสรมีคนรักมากมายขนาดไหนแต่ถ้าผลงานมันไม่เป็นไปตามเป้ามันก็เป็นสิทธิสำหรับทางบอร์ดบริหารและเจ้าของสโมสรครับที่พร้อมจะปลดตัวเขาออกจากทีมกระทั่งได้ thomas tuchel เนี่ยเข้ามานะครับปลุกปั้นกันใหม่จนกระทั่งไปถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดนี้เองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นหนึ่งสโมสรสำหรับการยกตัวอย่างครั้งนี้ครับเคยมีช่วงเวลาที่ปลดผู้จัดการทีมบ่อยครั้งเหมือนกันครับอย่างเช่นในกรณีของหลุยส์ฟานกาล 2014 ถึง 2016 ครับทุ่มงบประมาณไปประมาณ 300 กว่าล้านปอนด์ซื้อนักเตะอย่างอังเคลดิมาเรียลุคชออันเดเอราอองโตนีมาร์ซิยาลครับเมมฟิสเดปายหวังว่าจะสร้างความสำเร็จให้กับทีมแต่สุดท้ายหลุยส์ฟานกาลพาทีมคว้าแชมป์ได้เพียงแค่ FA คัพในปี 2016 ได้แค่ถ้วยเดียวครับแถมยังต้องหลุดโควต้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของทีมในระดับแมนยูไนเต็ดแน่ๆเมื่อผลงานไม่เป็นไปตามเป้าทั้งนั้นที่ลงทุนในระดับสูงขนาดนั้นฟานกาลก็ต้องออกจากทีมไปรวมถึงโชเซ่มูรินโญ่ด้วยครับมูรินโญ่เนี่ยเคยพายูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและก็ลีกคัพนะฮะในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ซึ่งเป็นปีแรกของเจ้าตัวกับสโมสรแห่งนี้นะครับเพียงแต่ว่าซีซั่นถัดมาเนี่ยไม่มีแชมป์ติดมือเลยครับมันก็เริ่มมีรอยร้าวระหว่างตัวเขากับบอร์ดบริหารรวมถึงบุคลิกลักษณ์ของตัวเองนะครับของมูรินโญ่เนี่ยก็คล้ายๆว่าเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงออยู่แล้วครับเพราะงบประมาณที่ให้ลงทุนไปเนี่ยมันมากมายเหลือเกินเอาเฉพาะในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 นะครับมูรินโญ่จัดหนักมาทั้งอเล็กซิส ซานเชส เนมันยา มาติช โรเมลู ลูกากู วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ และก็ถ้ารวมจากซีซั่นก่อนหน้านี้นะฮะ ปอล ป็อกบา เอริก ไบยี่ เฮนริก มาคิทยาน รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยเกิน 300 ล้านปอนด์ครับ เพราะฉะนั้นการไม่ได้แชมป์คือสิ่งที่บอร์ดบริหารย่อมรับไม่ได้ครับ จึงเริ่มกระแสไม่ลงรอยกันมาเรื่อยๆและสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันในที่สุดความกดดันและความเครียดจึงเป็นสิ่งที่ผู้จัดการเหล่านี้ต้องเผชิญหน้าครับหลายครั้งพวกเขาแสดงให้เห็นถึงการคิดมากเกินไปเพราะมันมีความกดดันตรงนี้อยู่ครับหรือว่าตัดสินใจที่มันดูซับซ้อนเยอะเกินไปครับเพราะอะไรก็เพราะว่ามันไม่มีที่ว่างให้กับความผิดพลาดครับถ้าเกิดล้มเหลวหรือชวดแชมป์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะตกงานค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นพวกเขาเลยต้องหาทุกวิถีทางครับเพื่อจะทำให้ทีมนั้นเป็นผู้ชนะอยู่ตลอดเวลาซึ่งบางครั้งมันก็ดูยากเกินไปครับและมันก็เป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำไปที่มันจะมีทีมไหนที่จะชนะได้ทุกนัดถึงตรงนี้พอจะนึกออกกันแล้วนะครับว่าไอ้ความยากหรืออุปสรรคของโค้ชที่ได้คุมทีมที่มีเงินเยอะงบประมาณสูงเป็นทีมมหาเศรษฐีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนอกจากแรงกดดันแรงคาดหวังแล้วมันสามารถตัดสินอนาคตของเขาได้เลยครับมันจึงเต็มไปด้วยความเครียดที่พยายามทำงานไปเรื่อยซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับทีมรองลงมาความคาดหวังความกดดันตรงนั้นอาจจะน้อยกว่าแต่มันก็เป็นเส้นทางที่เราพอจะนึกภาพออกครับว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของ ทุกเรื่องบนโลกใบนี้ครับเมื่อคุณลงทุนสูงต้องย่อมมีความคาดหวังที่สูงเมื่อคุณลงทุนไม่สูงมากเป้าหมายหรือความคาดหวังมันก็จะไม่สูงมากมันขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาและช่วงชีวิตโอกาสครับว่าคุณจะพาตัวเองนั้นไปอยู่ตรงจุดไหนถ้าไปอยู่ตรงจุดไหนก็ตามครับสิ่งที่มันทำได้นอกจากทำงานให้มันดีที่สุดแล้วนะฮะก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ครับกับผลลัพธ์ที่มันจะตามมาผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เอามาขยายเพื่อให้เห็นภาพกันมากขึ้นบางครั้งที่เราจะไปแบบตัดสินโดยง่ายดายครับว่าทีมแบบนี้เอาใครมาคุมก็ได้เงินเยอะขนาดนี้โค้ชคนไหนคุมก็ได้เป็นแชมป์อะไรประมาณนั้นอันนั้นมันเป็นการตัดสินที่มันดูง่ายเกินไปครับเพราะองค์ประกอบโดยรวมนะครับของการทำทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ยมันมีปัจจัยอีกมากมายครับพร้อมจะท้าทายแล้วก็พิสูจน์ว่าตัวเองนั้นเก่งพอหรือเจ๋งพอหรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับกับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเหมือนเช่นเคยครับฝากกด subscribe ด้วยครับส่วนช่องทางอื่นครับนอกจาก YouTube แล้วก็ยังมี Facebook Twitter Instagram รวมช่องทางใน podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast